สวัสดีค่ะ มาเพื่อนๆ ดูหน้าตาปลาทู ปลาทรี ปลาทรี ปลาสาม ทอดเสร็จแล้ว อันนี้ขอเป็นแมวนะ ขอเป็นแมวสักวันกินปลาทู ใช้มือเลยกำลังร้อนๆ เลย นี่เนื้อปลาทูเห็นปะ กำลังจะทอด โห อุ้ยร้อน อ่ะ ชิมให้ดูนะ กินมือนะ กินปลาทูต้องกินมือ รสชาติเดี๋ยวจะบอกนะ รสชาติกำลังดีเลย ไม่เค็มเกินไป หรือเรากินเค็มก็ไม่รู้นะ กินกับน้ำพริกเนาะ ฟินสุดๆ ได้กินแล้วปลาทูทอด อร่อย กำลังทอดอยู่ในกระทะอีก มัวแต่มาฟีนอยู่ตรงนี้พอดีในกระทะไหม้ คงไม่ไหม้หรอก เพราะเปิดไฟอ่อนๆ อร่อย อร่อย เค็มกำลังดี ยังร้อนอยู่เลย เนื้อปลาทู ดูเนื้อปลาทูเนี่ย ถ้าปลาทูอ้วนกว่านี้นิดนะ ปลาทูก็เหมือนคนทอดอะ อร่อยอะ เดี๋ยวจะเอาไปให้ชิมนะจ๊ะเพื่อนๆ อร่อยมากเลยน่ะ โอ้ย ร้อน ทำครั้งแรกนะเนี่ย ทำ โอ้ย โอ้ย ร้อน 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 โอ้ย ร้อนนะเนี่ย ร้อน ไม่เคยหักคอปลาทูเลยนะเนี่ย วันนี้มาหักคอปลาทู เคยแต่หักคอคน ปลาทูไม่เคยหัก <laughs> พูดตลกตลก โอ้ย อร่อยอ่ะ เพื่อนๆ คงไม่เชื่อแน่เลยว่าอร่อยจริง ใช่ไหม คงจะบอกว่าไม่เชื่อหรอก ต้องชิม ใช่ป่ะ ใครทำก็บอกว่าอร่อย ทำเองก็ต้องชมตัวเองใช่ไหม แหม ใครมั่งจะไม่ชมตัวเองใช่ป่ะ แต่เขาบอกว่ากินเป็นรสชาติปลาทูนึ่ง ปลาทูนึ่งทอด เดี๋ยวไปดูปลาทูก่อนนะ เราไม่กระทะจะไหม้มาจะเมาส์มอยเนี่ย ไปกลับปลาทูก่อน สองตัวนี้สวยมากๆเลยเนี่ย สองตัวที่อยู่ในซึ้งเนี่ย สวย เล็กกับใหญ่ เจ้าเล็กกับเจ้าใหญ่ อุ้ย อุ้ย ลูกกระโดดตก มีปลาทูอยู่ตัวหนึ่ง คอมันหัก คอมันหัก หักมันแรงเกินไป น่าจะเป็นตัวแรกที่จับมันหักคอ จะกลับไอ้นี่เดี๋ยวน้ำมันมันจะเฉาะ ทอดมันอยู่เนี่ย อร่อย นี่แม่นามันไม่ได้เอาน้ำปงน้ำปลาอะไรนะ กินมันอย่างเงี้ย กินให้ดู น่าอร่อยดี ทอดใหม่ๆมันก็อร่อยนะปลาทู แต่แม่นาจะทอดให้หมดแล้วก็จะเอาแช่ฟรีซเอาไว้ เวลาเราอยากกินเราก็เอามาอุ่น ไม่รู้มันจะอร่อยหรือเปล่านะ หรืออาจจะทอดไม่หมด เพราะว่าเวลาอยากทำอะไรนะ น้ำยาปลาทูอะ น้ำยาปลาทูนึ่งอะ ก็อร่อยนะ ก็ได้เอามาทำ เออ ว่าแล้วจะไปซื้อปลาทูไอ้นี่ ปลาทูสด เอามาไว้ทำ ไว้ต้มทำน้ำยาปลาทูก็อร่อยเนาะ ปลาทูสดอะ ไว้ นี่ซื้อมาแค่ 2 กิโล เอามาลองทำปลาทูนึ่งหมดเลย นี่ กินหนึ่งตัว แม่นาชอบกินหางปลาทู โอเคนะจ๊ะ ดูมือเปื้อนหมดเลย เดี๋ยวจะขอไปทอดปลาทูแล้วก็จะกินตรงนี้ให้หมดนะจ๊ะ ยังไงเพื่อนๆ ถ้าชอบก็กดไลค์ ก็ถ้าเกิดกดแชร์ กดซับสไครบ์ กดอะไรก็ได้ <laughs> ดูแม่นาด้วยนะ ฝากติดตามด้วยนะคะ คนติดตามแล้วก็ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เอานิ้วก้อย